ที่ประชุมค่ะคณะรัฐมนตรีนะคะถือว่าเป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 2 วงเล็บสมัยวิสามัญนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็แถลงงบประมาณปี 2568 ค่ะวงเงินนะคะ 3,752,700 ล้านบาทนะคะผลักดันเศรษฐกิจไทยเติบโตเต็มศักยภาพภายใต้ 6 ยุทธศาสตร์นั่นเองค่ะ 6 ยุทธศาสตร์ที่ว่านั่นก็คือด้านความมั่นคงการสร้างความสามารถในการแข่งขันการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ยุทธศาสตร์ที่ 4 นะคะสร้างโอกาสความเสมอภาคทางสังคมค่ะยุทธศาสตร์ที่ 5 สร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยุทธศาสตร์ที่ 6 ค่ะคือการปรับสมดุลพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐนั่นเองค่ะซึ่งงบประมาณในปีนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นงบประมาณจะมีการขาดดุลเพิ่มขึ้นแต่รัฐบาลนะคะก็จัดสรรการรายจ่ายนะคะการลงทุนไปในส่วนนี้ค่ะถือว่า เป็นจำนวน 98,224 ล้านบาทนะคะคิดเป็นร้อยละ 24.2 ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ 27.9 และเป็นอัตราที่สูงที่สุดในรอบ 17 ปีที่ผ่านมาค่ะและขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะการบริหารงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการใช้จ่ายเพื่อการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรัฐบาลค่ะจะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐนะคะใช้จ่ายเงินของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะให้เม็ดเงินไหลไปสู่พี่น้องประชาชนและภาคธุรกิจสร้างการเจริญเติบโตให้กับประเทศพัฒนาศักยภาพอย่างยั่งยืนเป็นไปตามกฎหมายนั่นเองค่ะ